สวัสดีครับพี่น้องชาว อาร์ ซี วันนี้ผมจะมาเริ่มประกอบรอ ห้าแปดศูนย์ นะครับ เริ่มจากชุดหางก่อนนะครับ part ที่ ยี่สิบสี่ ทั้งชุดนี้จะเกี่ยวกับชุดหางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับ tail blade หลังนะครับ ตัวก้ามปูนะครับ ตัว tail shaft นะครับ tail shaft ในส่วนของชุด tail shaft ก็มี spindle นะครับ ยางยางรองนะครับ มันจะอยู่ในนี้เลยนะครับ แล้วก็ลูกปืนแบริ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบนี่คือทั้งชุดของตัว part นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีน้ำมันหล่อลื่นนะครับ แล้วก็อย่าลืม Loctite นะครับ แล้วก็ ไขควงหกเหลี่ยม หนึ่งจุดห้า นะครับ สอง ตัวนี้ สอง มิลนะครับ สาม มิล สาม มิลใช้ สอง ตัวนะครับ โอเคนะครับผมเอามาเริ่มนะครับ เอ่อ เรามาเริ่มจาก ตัว spindle ผมใส่ผมใส่น็อตไว้ละ ใส่น็อต ข้างหนึ่งไว้แล้วนะครับ ใส่น็อตข้างหนึ่งไว้แล้ว ครับ แหวนตัวนี้นะครับ แหวนตัวนี้ จะอยู่ในชุด จะอยู่ในตัวของ grip blade ครับ tail tail grip tail grip นะครับ มาครับ อ่า ทีนี้ ไปทีละตัวนะครับ ลูกปืนก็จะแบ่งเป็นชุดนะครับ ลูกปืนแบริ่ง ครับ มาครับ ออกทีละชุดก่อนนะครับ ทีละชุด ทำไมนะครับ สาเหตุที่ผมใส่น็อตเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อต้องการใส่ bearing block ก่อนนะครับ ตัว bearing block หลายๆคนนะครับ ไม่ค่อยได้สังเกต จะมีแหวนตัวหนึ่งนะครับ รูในเนี่ยนะครับ มันจะโยกได้ มันจะหลวม หลวมเป็นพิเศษนะครับ คือโยกได้ ตัวนี้จะอยู่ด้านในนะครับ ด้านใน grip blade นะครับ อ่า นี้อยู่ด้านในนะครับ สังเกต ตัวนี้ฟิตนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่ค่อยโยก โยกไม่ได้ อยู่ตัวนอกนะครับ อยู่ตัวนอกครับ อยู่นอกสุดแบบนี้นะครับ ตามด้วย ลูกปืนแบริ่งนะครับ อ่า นะครับ ให้ตัวที่เห็นเปลือกในอยู่ด้านในนะครับ หยอดน้ำมัน แต้มน้ำมันไปนะครับ ทำเร็วนะครับ แล้วก็ วางแผ่นตัวนี้ไปเห็นไหมครับ แผ่นตัวนี้มันจะหลวมนะครับ แล้วเราก็ตามด้วย แหวนรองนะครับ ไปนั่งบ่าด้านในกิฟนะครับ แล้วก็สวมลงไป ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งข้าง ครับ ค่อยๆลูดออกมานะครับ อ่า อย่าให้มันไหลออกมา วางไว้นะครับ วางไว้ ครับ มาตัวที่สองครับ ตัวที่สอง เช่นเดียวกัน ครับ หลายคนไม่ทราบนะครับ ทั้งตัว เอ่อ tail จะเป็น tail blade หรือ grip blade ก็ลักษณะของแหวนแบริ่งเหมือนกันนะครับ นะครับ เริ่มจากเอาตัวฟิตก่อนนะครับ อันนี้หลวมนะครับ นี่หลวม ครับ หลวม ครับ ฟิต ครับฟิตวางไปก่อนนะครับ ตามด้วยลูกปืนนะครับ ครับตามด้วยแหวนอีกชั้นหนึ่งนะครับหันหันลองเข้าเข้าเข้าหาลูกปืนนะครับ ครับมันจะต้องลื่นอย่างนี้นะครับ อย่าลืมหยอดน้ำมันนะครับน้ำมันหล่อลื่นนิดนึง นะครับ แหวนตัวนี้ตัวหนานะครับมันจะเป็นตัวหนานะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป ติดบ่าติดบ่า โอเคครับ นะครับเสร็จแล้วครับวางไว้ก่อน นะครับ มาต่อนะครับ ตามด้วย นะครับ tail shaft tail shaft นะครับก็จะเป็นชุดนะครับมีมีอย่างนี้มาครับมี O-ring มาให้แล้วก็มีแหวนรองมาให้ นะครับ ประกอบง่ายมากเขาจัดมาเป็นเซตๆให้เราประกอบง่ายๆเลย ครับ โอเค ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ยาง O-ring เข้าไปก่อนนะครับกดเข้าไปนะครับให้แน่น ครับใส่ยาง O-ring เข้าไปก่อน นะครับโอเค ครับ จากนั้นนะครับ ครับ สามมิลนะครับสามมิล แหวนนะครับแหวนรองหน้าลูกปืนนะครับแหวนรองหน้าลูกปืนตัวบางนะครับตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก นะครับ ครับ ใส่ไปนะครับสองตัวเขาให้สองตัวก็ใส่ไปสองตัวเลยอันนี้ในคู่มือในคู่มือเขาไม่ได้บอกให้ใส่กี่ตัวนะผมเห็นแต่เห็นในคู่มือแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วตามด้วยแหวนทองเหลืองอีกหนึ่งวงนะครับ มันให้มาเนี่ยแหวนเล็กมาให้มาสองวงผมก็จัดใส่สองวงไปเลย ครับ ค่อยๆหมุนนะครับหมุนเข้าไป แน่นครับแน่นฟิต ฟิตนะครับ โอเคนะครับตึงแล้ว ครับ O-ring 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 แน่น ปิ้นออกมากดเข้าไปนะครับกดเข้าไป อ่ะทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันก็โดยการเอาแหวนทองเหลือง ครับ รองหน้ายางก่อนนะครับแหวนทองเหลืองตัวนี้รองไว้หน้ายาง ส่วนแหวนแหวนเล็กเนี่ยเอาไว้รองด้านนอกไว้สำหรับยันยันยันขอบบ่าลูกปืน ครับใส่สองแผ่นเลย นะ ใส่สองแผ่นเลย ครับค่อยๆใส่นะครับค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่ครับ เอาละครับทีนี้ นะครับ นำหกเหลี่ยมสามมิลมาอีกตัวหนึ่งครับมันใช้สามมิลนะครับ ค่อยๆขันเข้าไปนะครับ เข้าไปนะครับช้าๆครับ เอาไว้ช้าๆตึงๆครับ มันจะลื่นๆนะครับถ้ารู้สึกว่ามันฝืดนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะมันฝืดไป ผมผมรู้สึกว่ามันมันฝืดไปนิดนึง ผมเอาแหวนชิมหรอกตัวหนึ่งดีกว่า อ่ะไม่เป็นไร ใส่ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งโอลิงมันก็ทรุดตัว ครับอย่าลืมนะครับขันขันขัน Loctite เดี๋ยวผมจะคลายออกมาขัน Loctite อีกทีหนึ่ง ครับ นะครับ อาจจะลื่นนะครับไม่มีกุกกักกุกกักนะครับ ลื่นเลยนะครับ โอเคอันนี้เสร็จแล้วนะครับในเรื่องของตัว tail tail ตัวตัว grip เบ grip grip tail เดี๋ยว grip มาครับต่อไปชุดก้ามปู เรียกบ้านๆนะก้ามปู ครับ ก็จะเป็นเซตเขานะครับเซตเขาครับ ให้มานะครับอย่าทำอย่าทำบูทหายนะครับบูทบูทสำคัญนะครับบูท อ่า ครับทำการใส่บูทไปนะครับ ครับ ทำการเอารูปสัญลักษณ์ตัว S มันจะมีตัว S อยู่นะครับ หันขึ้นด้านบนนะครับหันออกตามตามตาม ตามรูเลยครับ ลำบากลำบากเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับ นิดนิดหนึ่ง ใส่ได้แล้วนะครับใส่ได้แล้วนะครับ ครับ ตรงนี้ก็ใส่ Loctite ด้วยครับใส่ Loctite ด้วยนะ ลืมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการใส่ Loctite ทีหลัง หันสัญลักษณ์ตัว S นะครับจะมีรูป S อยู่นะครับหันขึ้นนะครับ หันขึ้นหันขึ้น ครับ มาด้านนี้มาด้านนี้ก็หันขึ้นทางด้านนี้นะครับขึ้น ครับ แต่รูน็อตนะครับ สัญลักษณ์ จะเป็นอย่างนี้ แล้วกับด้านนี้หันลงขึ้นกับลง หกเหลี่ยม หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่าครับโอเคครับ ขันนะครับโอเคเรียบร้อย ครับจากนั้น ก็จะมี ball link นะครับ ball link ball link นะครับอ่าก็จะจบแล้วครับ ball link นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ใส่ฝั่งนี้นะครับ จากนั้นสองมิลนะครับสองมิล สองมิลสองมิล นะครับสองมิล นะครับขันในส่วนของนะครับ tail base นะครับ ใส่ Loctite นะครับลืมใส่ Loctite ขันให้ตึงนิดนึงอันตึงมือหน่อยนึงพออันนี้ผม เดี๋ยวค่อยคลายออกมาอีกที ไล่ไปก่อนนะครับไล่ไปก่อน นะครับ ตึงแล้วนะครับ โอเค ครับ ก็มาสวม ชุดนี้กันนะครับ เออผมเพิ่งมาเห็นสังเกตนะครับว่าชุดเนี้ยทำไมทำไมใส่แล้วเนี่ยมันมันมันไม่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ดูนะครับรู้สึก ผมก็ ข้องใจนิดนึงอยู่นะครับพอกดเข้าไปจะเห็นแล้วนะครับสัญลักษณ์เนี่ย ตัว S จะอยู่ด้านนอกนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับด้านนอกของบอลลิงนะครับ กดแก๊ปเข้าไปนะครับ อ่า นะครับ อ่า ครับอีกฝั่งหนึ่งกด ครับ อ่าอันนี้ผมสงสัยครับว่าทำไมมันเอียงแบบนี้ ครับปกติปกติผมจะเห็นก้ามก้ามปูเนี่ยเวลาใส่บอลลิงใส่กิ๊บไปปุ๊บมันจะตรง มันจะตรงได้ฉากแต่ทำไมทำไมอันนี้มัน ดีไซน์ดีไซน์มาแบบเหมือนกับไม่ให้ ไม่ให้มัน หลวมอะครับไม่ให้มันหลวมไม่ให้มันด็อกแดกอย่างเนี้ยนะครับให้มันมีการกดกด ดันดันดันยันไว้นิดนึงอะยันไว้อะ ยันไว้นะครับยันไว้ นะฮะเป็นลักษณะยันอย่างนี้เฉียงอย่างนี้ นะครับเพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้มันคอนนะนะไม่ให้มันคอนแบบนี้ไม่ให้มันให้ตัวได้ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับในเรื่องของการไม่ให้มันบิดหรือว่ามีการให้ตัวของตัวชุดชุดชุดเนี้ยนะฮะปกติแล้วถ้าถ้าเป็นพวกสไลด์ทั่วไปสี่ห้าศูนย์เลยเนี่ยที่ผมสังเกตมันจะตรงเลยนะครับตรงนี้มันจะตรง แต่ตัวเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะครับผมว่าเอ๊ะเขาให้มาผิดหรือเปล่าบอลลิงต้องเป็นบอลลิงยาวออกมาหรือเปล่า อันนี้ในเรื่องของการดีไซน์ไม่ให้มันบิดตัวอันน่าจะเป็นลักษณะนั้นเพราะว่าชุดเซตเข้ามาเนี่ย เข้ามาทั้งเซตแบบนี้เลยนะครับแสดงว่ามันก็คือต้องเป็นลักษณะนี้ละนะครับ ก็คืนนี้ก็จบจบชุดตัว ตัว tail tail อ่า tail shaft tail shaft หางหลังนะครับอันนี้คือเป็นชุดของหางหลังนะครับขอจบเพียงแค่นี้ นะครับเดี๋ยวเรามาต่อในคลิปต่อไปนะครับทุกๆคืน อ่าคอยรับติดตามชมแล้วกันนะครับค่อยๆไปในเรื่องของส่วนของหางก่อนผมจะชอบทำชุดหางก่อนแล้วเดี๋ยวก็ตามมาด้วยตัว ตัวตัวหลัก grip base นะครับ grip base หลัก อ่า ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับ